การปิดด่านไทยกัมพูชาทุกคนรู้ไหมคะว่า ผู้ที่เสียผลประโยชน์มากที่สุดก็คือพวกนายทุนนะคะ แล้วก็ พวกทุนเทาทั้งหลายไทยเทาทั้งหลาย ครูยังก็รู้ว่าทุกคนน่าจะรู้ดีนะคะว่าทำไม แต่คนที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือเกษตรกรชาวไทย ซึ่งเกษตรกรชาวไทยของเราเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นผู้ผลิตรายใหญ่เลยนะคะในการที่จะผลิตวัตถุดิบเพื่อป้อนเข้าสู่โรงงานนะคะ ถ้าเกิดว่าไทยเราทั้ง นักลงทุน แล้วก็เกษตรกรร่วมมือกันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันภายในประเทศเนี่ยนะคะครูอิงคิดว่าประเทศไทยเรานะคะ จะอยู่ได้อย่างสงบสุขแล้วก็ เอื้อเอื้อต่อกันได้ดีมากนะคะแต่เนี่ยที่ผ่านๆมาก็คือพวกนายทุนนะคะส่วนใหญ่ซื้อสินค้าจากกัมพูชา ซื้อวัตถุดิบจากกัมพูชานะคะ มันก็เลยทำให้ ผล ผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรไทยเรานะคะราคามันตกต่ำนะคะในขณะเดียวกันกับที่สินค้า สำเร็จรูปนะคะราคากลับสูงขึ้นนะคะมันก็เลยไม่มันไม่ได้เอื้อกันเลยนะคะทุกคนว่าไหม สินค้าสำเร็จรูปที่นายทุนนำ วัตถุดิบป้อนเข้าสู่โรงงานแล้วก็ผลิตออกมาขายให้กับประชาชนซึ่งประชาชนก็เป็นผู้ผู้ซื้อผู้บริโภคนี่แหละ ราคาเท่าไหร่แล้วก็ยอมที่จะซื้อใช่ไหมคะอืมชาวบ้านเราซื้อประชาชนเราซื้อกินซื้อใช้ตลอดเราก็ถึงมันจะแพงเราก็ซื้อ นะคะแต่พอพวกคุณ ซื้อวัตถุดิบป้อนเข้าสู่โรงงานนะคะพวกคุณกลับไม่ไม่อยากอุดหนุนของคนไทยด้วยกันนะคะกลับไปนำเข้า จากกัมพูชาซะส่วนใหญ่นะคะ หลักฐานชัดเจนก็คือพอเวลาปิดด่านกัมพูชาปั๊บนะคะ สินค้า พวกวัตถุดิบทางการเกษตรหรือผลผลิตทางการเกษตรของไทยเราก็ราคาดีขึ้นเนี่ยมัน มันพิสูจน์ได้ชัดเจนเลยนะคะว่าที่ผ่านๆมานะคะพวกคุณเนี่ยนะคะกดราคาไทยมากนะคะ แล้วก็ไปนำเข้าจากกัมพูชาแทนนะคะแต่คนที่ซื้อสินค้า ของคุณมากที่สุดนะคะก็คือคนไทยนี่แหละนะคะ กินกินกินใช้กินใช้กินใช้ทุกวันนะคะแทนที่จะเอื้ออำนวยซึ่งกันและกัน ฝากคุณพิจารณาด้วยนะคะนักลงทุนทั้งหลาย นายทุนทั้งหลาย